สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจา
ดีครับ เย้ กลับมาอีกครั้งกับหาบ
มา กลับมาอีกครั้ง
พอต้องใช้คุ้มซื้อมาแล้ว
อืม
ต้องเอามาออกบ่อยๆ
เมนูน้องโอมัก
เป็นไง
ตำไอ้
มาทำไม
ตำส้ม ปลาดุกย่างแต่ไอ้ปลาดุกย่างสำหรับพี่
มันทำไม
พี่คิดว่า มันอ่อนเกินไปเออก็เลยคิดว่าไอ้สัตว์
มึงไม่มึงไม่แฮกที
ไอ้เหี้ยก็เลย
เอาเป็นปลาอะไร
ปลาดุกก็เลยบ่เอาเปลี่ยนเป็น
อืม
นี่
โอ้
ปลาคอ
ปลาบู
<laughs> ปลาบูพี่น้อง
ต้องขอดเกล็ดอีกอะเด
สงสารแต่แม่ปลาบูโอ้ยมันก็ตัวใหญ่เถอะวะ
เออต้องขอดเกล็ดอีกอะเดใช่ไหม
โอ้โห
นี่เกล็ดปะ
เดี๋ยวนะบ่ต้องมั้งอันนี้บ่ต้อง
ทำเป็นไหมเนี่ย
มือ
อ้าว
ตำบักคุงแล้วก็ปลาบูเฮาเสียวไปย่างพี่น้อง
ใช่ใช่เป็นจุดๆเหมือนปลาเก๋าเลยเนาะ จุดๆแดงๆอ่ะหรือมันเป็นโรคมันเป็นอะไรวะ
ใช่ไหมเออแต่ น่าจะเป็นโรคอ่ะ
เป็นเอดส์หรอวะ
อืม
เหมือน
หมายถึงปลาบู่
พี่จำรานเนี่ย
ว่า
ซิฟิลิส
ฮะ
<laughs>
อะไรวะ
ระบาดอยู่ช่วงนี้
นี่ทำอะไรใส่ตะไคร้เหรอ
ใช่ เอา
ปลาดุกปลาดุกย่างปกติเขาใส่ตะไคร้เปล่าวะที่ร้านส้มตำอ่ะ
เขาบริษัทเข้ามาอื่นเอาเกียร์ให้ในเกียร์
อ๋อ ทำไมไม่เอาสูตรให้มันเหมือนร้านส้มตำแล้วผมจะกินให้มันเหมือนร้านส้มตำ
โอ้
เอาเอาเอามาหมักตรงกลางดิให้ให้ให้มันเห็น
เท่ๆ
เออทำคนเดียว
หน่อยดิ ลากลากลากมาตรงกลางให้มัน
ทำคนเดียวทำอยู่บ้านดิ
ใช่
ต้องให้เขาเห็นด้วย
โอ้ อยากเห็นมา
<laughs> ล้างปลาด้วยเกลือเหรอ
นี่ท่าแล้วก็จะย่างแล้วปะนะ
ฮะ
ท่าแล้วก็จะย่าง
อ๋อทานย่างทั้งเกล็ดได้เลยใช่ไหม
เออ
ทำไมทำไมต้องไม่เอาเกล็ดออกอ่ะ
บัวมันที่ใหม่
แล้วเอาอะไรทำอะไรถึงเอาเกล็ดออก
ฮะ
ปกติทำอะไรถึงเอาเกล็ดออก
เอามาอีก
เอาไปนึ่งเหรอวะวันนั้นอะที่ต้องเอาเกล็ดออกใช่ไหมถ้าดึงต้องเอาเกล็ดออกใช่ไหม
ใช่แมนแมนแมน แมนถูกต้องพอพอพอ
ถ้าเป็นปลาดุกทาเกลือไหม
ชุดมากเขาสิล่าง
ล้าง
ล่าง
อืม
ล่างก่อนแล้วก็เขาจะเอาไปหมัก
ไม่ใช่ไหมมันมีเครื่องเทศดำๆมันใช่ไหม
มันก็
ไอ้น้ำซอสมันอะ
มันก็มีสีไอ
ซีอิ๊วอะไรพวกนั้นนะ
ซีอิ๊ว
เออ
ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ไอ้หยังน้ำมันน้ำมันหอย
มองอะไรอะมองอะไร มองอะไร
ต้องหาตีน
<laughs> ถ้าจะคุยกันตรงนี้จะมองอะไรอะตาลอย
เออ
อะไรวะ
เดี๋ยววันนี้จะเอาขึ้นเคียงกันได้ป่ะเนี่ย
เออเออขึ้นเลย
มึงที่นั่งหายใจทิมไปให้ยังเนี่ยมึงสิกินยังมึงก็ช่างมาตี
เอา โอ้ยพ่อค้าช้าขนาดนี้เฮียว่าจะย่างปลา
เออ มึงหัวมาซะมึงก็ซอยอยู่ล่ะเออเอามามึงจะกินสแต็กยัง
กูตำเองเดี๋ยวมั้ง
เออเดี๋ยวกูล้างมือก่อนเถอะนะแป๊บนึง โอ้
<laughs> ตำกินเองเลยนะ
นั่งหายใจถิ่มไปซื้อนี่
งั้นไม่ต้องรอพ่อค้านะ
เออ
ส้มตำมะละกอมีเปล่า
นี่
บอกไม่เป็นบอกให้ด้วย
นั่น
เดี๋ยวตำพริกก่อนเอาเอาเผ็ดเปรี้ยวหวานนะ
เออ โอ้เดี๋ยวนะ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  มันบ่แม่นแนวเหลน
<laughs> มันต้องควงไงมีโหรสชาติเขาเรียกอะไรสีสัน ต้องโปรหน่อยโปรหน่อย
อืม
ไอ้ปอกมะละกอสับๆเนี่ยเห็นช้าทุกคลิปเลย
อืม
ทำไวๆได้ไหมอยากเห็น
ได้ได้
อ่ะทำไปทำไวๆ
เหมือนช้ากว่าเดิมนะ
อ่ะเดี๋ยวจะจะรอดูว่าจะได้กินไหม จะกินดีไหม
พอแล้ว ว่าละตัว ว่าละตัว
เดี๋ยวจะเข้ามือแล้วไม้ด้วยต้องทำช้าๆช้าๆค่อยๆซอยฮะ
เออ
ซอยเนิบๆเหรอ
แมนแรกเนิบๆก่อน เออพอได้จังหวะมึงต้องค่อยฟ้าวว่ะทีนี้
อ๋อ
เออเข้าใจบ่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออเดี๋ยวล่าง
ปอกมะละกอเหรอ
ซอย
ซอย
ตำพริกกระเทียมก่อนส้มตำ เดี๋ยวนี้จะเป็นรสชาติของผมเอง
น่าจะกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ ข้าวเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยรายการทำอาหารบอกน่าจะแดกไม่ได้ด้วย
จริงใจไง อยากได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไง
ต้องได้ดิ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นถ้าคนที่มาดูใหม่นะสมัยก่อนพี่มรานมีเมนูทีเด็ดไม่รู้กินได้ไงนะอยู่ดีเขาคิดขึ้นมาเองแล้วเขากินคนเดียวได้วันนั้นไม่มีคนกินกับเขา
อืม
เอียงวะ
ไส้วัวดิบ
อ๋อ
จุไส้วัวดิบใช่ปะ
เออเออ
ไส้วัวดิบอ่ะ
แม่น
แล้วเมื่อไหร่จะนั่ง
หามีดก่อน
นี่ก็อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
น้อยพวก
พี่สำราญกินไปไม่มีใครด่านะ
อืม
มีส่วนน้อยแต่ผมเห็นคนอื่นอ่ะเขากินกันอ่ะคนในเฟซอ่ะ
อ่า อ่า
เหี้ยคนดูมาสองสามล้านอ่ะ
อืม
ด่าประมาณสิบล้านคนอ่ะ
เอากับคนเขาเบิ่งหลายเนาะนั่นน่ะเออ
ไม่ถึงคนไม่ดังเขาก็เข้ามาด่า
เขาก็เขา
ว่าเอ้ยมึงกินไปได้ไงเหี้ยสกปรกพยาธิทั้งนั้น
เขากับคน
ไม่มีใครมาด่าพี่นะ
คนบ่ดังเขาก็บ่นั่นแล้วเขาบ่ออนซ่อนแล้วเนาะ
โอ้ตายตายตายไม่มีใครสนใจเราเลย
แสดงมัน ก็มันบ่ได้อยู่ในสายตาจังว่าเออ
ไอ้เหี้ยไม่เป็นกระแสอะไรเลย
คน มันบ่ได้อยู่ในสายตาเขา
บ่มีหยังดอกคนนอกสายตา
เขากินแบบคำเดียวเลยนะคนมาด่านะ
อืม
พี่กินเป็นกินเป็นหมดอ่ะ
อืม
กินหมดเลยเหรอ
โอ้กินเยอะอ่ะกินได้ไงวะวันนั้นอ่ะแกกินเองแกยังบอกเหม็นเลยใช่ไหม
เหม็นอยู่เหม็นอยู่
เออกินได้ไงวันนั้นกินอะไรอยู่
จักว่ากินไปแล้ว
กินไปแล้วฮะ
สงสัยปอบเขาสิง
<laughs> อยากของดิบเหรอ
อืม
พี่มีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่
สิบเท่าไหร่วะสิบกว่านี่แหละ
สิบเท่าไหร่
เออประมาณเท่าไหร่ สิบเจ็ดป่ะ
สิบเจ็ดเหรอ
สิบเจ็ดสิบหกนี่แหละว่านี่แหละ
หรอแล้วไอ้นั่น ครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่
<laughs> อะไรของมึงนั่นทั้งแหละ
ไอ้นั่นน่ะเขารู้กันครั้งแรกประสบการณ์
ฟิชเจอริง
อายุเท่าไหร่
ก็นั่นแหละตอน ตอนได้เมียฮะแหละเออตอนได้เมียฮะแหละ
<laughs> ก็นั้นเลยเหรอ อุ้ยไวนี่หว่าไวว่ะ
อ๋อความเมียไม่เคยปราณีใคร จากซ้อยตัว
<laughs> อยากไป ก็คือเราไปดูมาจากไหนอ่ะ
บ่ได้เบิ่ง
คือก็เราก็คิดเราเองเหรอ
ก็อาทิตย์เบิ่งแต่ก่อนเบิ่งเบิ่งในหนังกลางแปลง
อ๋อดูเป็นหนังกลางแปลงมา
เออ เออ
ต่อจากเรื่องนั้นใช่ไหม
เออ
<laughs> แล้วอีกวันก็ไปหาทำเลยเหรอ
บ่มันก็ประสุ มันก็มีโอกาสของมันเนาะจะประจวบเหมาะแต่ไม่ใช่ไปหาง่ายปานนั้นทีเดียวนี่ เออ
คนคนแถวบ้านเหรออยู่โรงเรียนเดียวกันป่ะ
เอ่อคน คนละอำเภอคนอยู่จังหวัดเดียวกันคนละอำเภอ
โอ้ โอ้ยลำเพอด้วย
อืม
ขยันด้วย
ฮะ
ขยันด้วย
เอ้าความ
สมัยก่อนยากนะกว่าจะเจอกันจะจะนัดกันอะไรนะโทรศัพท์ก็ไม่มีเนาะ
ความ ความเงียนเนี่ยว่า
ไม่แล้วมันนัดกันยังไงสมัยก่อนโทรศัพท์ไม่มีอะ
บ่ได้นะสุดท้ายก็พ่อไปพ้อกันอยู่กลางทางกลาง <laughs> อย่างกลาง
เดินเจอกันแล้วก็ใส่
อีกแล้ว
ไปพ่อไปพ้อกันกลางอย่างช่วงช่วงระหว่างเดินทางไปนั่นไปนี่อย่าง
ใส่เลยเหรอ ฮะ เหรอ
อืม
ก็ชวนเขาไปเลยเหรอ
มันก็มีแนวหั่นล่ะมีแนว
เออแต่สมัยก่อนลำบากเนาะคนสมัยก่อนกว่าจะกว่าจะโทรหากันโทรศัพท์ไม่มีไง
มีแนวซักจูง บ่มีบ่มี
แล้วนัดกันโอ้โหจะไปรอตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยลำบาก
บ่ได้นัด บ่ได้นัดสมัยสมัยก่อนคันพ้อกันคุยคุยถืกใจในฟ้าวเอา
ต้องรีบเหรอ
ฟ้าวแล้วมึงเออมาฟ้าว
เดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังไม่เจอฮะ
เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอแล้ว
เอ้ามึงสิหลุดบ่ได้หลุดมือได้บ่นี่
พี่ทันไหมสมัยอะไรนะเพจเจอร์เหรอ
ท่านท่าน
ทันเหรอสมัยก่อนซื้อใช้ปะ
เพจเออ ซื้อใส่อยู่
ซื้อใช้อยู่ใช่ไหมเออผมผมก็ทันสมัยพ่อผมใช้เพจเจอร์อยู่
ซื้อใส่อยู่ อืม
แต่รุ่นผมไม่ทันไม่เคยใช้
ยามมันหายเทื่อนึงก็ยังโทรเข้าแล้วไปนำหามันอยู่แถวตู้เสื้อผ้าเทื่อเทื่อแน่หลง
มันจะเป็นเหมือนไอ้เนี่ยถ้าคนไม่รู้จักอะ
สี่เหลี่ยมๆเออ
เหลี่ยมๆแค่เนี้ย คล้ายๆอะไรวะสมัยนี้มันจะคล้ายๆอะไรวะ
ทำมากอตอะ
เออธรรมกรก็ยากไอ้เก่าอีก
อันเล็ก
โกโป
เออเออเออ
แต่มันจะเล็กกว่าโกโป
ฉลาด
อุ้ยเหี้ย
<laughs> มันจะมีหน้าจอแค่ดูข้อความว่าใครส่งอะไรมาใช่ไหม
เออ แมนเออฮัลละ
แต่เขาจะส่งกันสั้นๆเพราะว่าส่งยาวมันจะเปลืองตัง
อืม อืมโอ้หลาย
ค่าตัวอักษร
หลายบาทอยู่เด้นั่นก็หลายหลาย
ใช่ไหมใช่ไหม
ๆอ้าวเขาเก็บตังค์เป็นค่าตัวอักษรเหรอ
บาทอยู่
เออเขาเก็บตังค์ต่อตัวอักษรเลยอ่ะใช่
ไผมีเนี่ยเท่เด้ ไอ้ใส่
มันจะเหน็บเอวอ่า
ใส่เข็มขัดมันบ่เออเน็บเนี่ยแล้วก็เอาเสือมาเสือมาขึ้นมาเออโซ่โซ่
อ่าใช่ใช่ แล้วใครไม่รู้จักลองไป search ดูเขาเรียกว่าเพจเจอร์บางคนก็เรียกเพจลิงก์แพ็กลิงก์อะไรเงี้ย
เออแพ็คลิงแพ็คลิงเพจเจอร์แพ็คลิงอะ
เออนั่นแหละมันมันดังอยู่ช่วงหนึ่งสมัยก่อน
โอ้ดังดังดัง
แล้วพอมีโทรศัพท์ออกมามันก็ขายไม่ได้แล้วเนี่ยเจ๊ง
อืม
ฝนตก
โอเคเริ่ม
มา
มาต้องทำเวลาแล้วฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเต็มที่ถ้าย่างปลาเสร็จตำส้มตำเสร็จอย่างน้อยไปกินในบ้านได้
ใส่น้ำปลาเพื่อความหอม
น้ำปลาด้วยเหรอ โอเคนิดหน่อย มาแล้วเว้ยฝนเว้ย <laughs> จะได้แดกดีไหมเนี่ยเร็วอีกเร็วอีก
รีบบอกเฮ้ยทำเร็วก็เป็นนี่พี่
เร็วอีกเร็วอีกกว่านี้กว่านี้ต้องกว่านี้กว่านี้กว่านี้อีกอีกอีกเร็วอีกเร็วกว่านี้
มันสิได้บ่สแต็กมันสิบ่ได้สแต็ก
<laughs> จะเข้ามือก่อน ไอ้เหี้ยทำไมเดี๋ยวนี้ญาติเยอะจังวะหลังข้างหลังบ้านเนี่ย ยุงแมงวันกิ้งกือมดโอ้ยมาเยอะมันหลบฝนใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
อืมใส่ผักนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อความหอม
ผักอะไรนะใบเลื่อยเหรอเออแต่ชอบกินนะผักเนี้ยเออ เออ
สเต็กเย้
เออ โอเค
เฮ็ดคือหยาดมันเจ็บอยู่เนาะโอ้
ฮะ
มามามา
ใครจะไปกลัวส้มตำเจ็บ
ถ้ากินลูกไปไหมเนี่ยมา ถ้ากินถ้ากินเลย
<laughs> ช้าไปใช่ไหม อ๋อ เอาตีนหนีบไว้
ขายได้ไหม
ได้ได้ได้ไม่ถือไม่ถือ ถ้าปกติผมจะกินร้านส้มตำนะ ส่วนใหญ่ที่สังเกตถ้าดูสะอาดสะอาดแม่งไม่อร่อยมันต้องดูคักๆหน่อย
อ๋อ ซิม บอกให้ซิมสิเงี้ยเงี้ยยังอยู่
เออใจเย็นใจเย็น
ผสมมึงแท้ว่าผสมมึงแท้ มา อย่าบอกโอ้เผ็ดบ่แม่นนะมึงใส่เองนะพี่กะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาสมไหมวะ มากินสมมานะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยแล้ว
เอาเอาพอดีพอดีวะโอเค
พอดีแล้ว ผมมากินพอดีอันนี้เลยแต่พี่พี่ด่าผมอีกอะ
โอเคบดาบดาบดา
แมง แมงหวาน
มึงใส่นะมึง
<laughs> ผมชอบไง
โอ้ยมึงผสมกับหวานนะโอ้นอนดิกูซิมึงก่อนเถอะนะ
ไอ้เปรี้ยวกำลังดีแต่มันจะหวานเยอะ หวานไหม หวานใช่ไหม
เดี๋ยว
แต่รสชาติผมกิน
โยนช้อนทิ้งเลยเหรอ
หวานใช่ไหม
ไอ้เหี้ยลดน้ำตาลปั๊ม
<laughs> ใส่ไปสามก้อนเองนะ
กูกินตำไทยไปเนี่ย
<laughs>
อ่ะโอเคเริ่ม
เฮ้ย
มาได้แล้วครับส้มตำปลาอะไรนะ
มาพี่น้องมา
ปะ
ปลาอะไรนะ
บาบูบาบูย่าง
บู
ปลาบูย่าง กินแบบรีบๆไปนะฝนตก
เออฝนตกฝนตกอุ้ยเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องพัง
มา
อุ้ยเนื้อขาวดิอ่ะ
ขาวขาวจั่วขาวจั่ว
อุ้ยเนื้อ
ย้ายแล้วแหละย้ายแล้ว
ต้องย้ายแล้วแหละ
ไปเข้าบ้านเถอะ
มาพี่น้อง
ฝนตกนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ย้ายมาถ่ายในบ้านก็เลยต้องเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของพี่สำราญ
ย้ายไป
เฮ้ย
ใช่
ว่าเขาเป็นอัครมหาเศรษฐอาหาร
ถูกต้อง
เศร้า เศร้าแล้ววะฝนเศร้าแล้ววะ
ไม่เป็นไรใครย้ายไปย้ายมา
เฮ้ย
เอาเนื้อปลากูไปไหนเนี่ยเมื่อกี้อ๋อนี่นี่นี่
นี่เด้
ชิมก่อน
ช่วงช่วงฝนตกพี่น้องสุรหุสุรมุนเฮ้ยเฮ้ยอิหยัง ฮะ มึงเป็นบ้าดิล่ะ
อร่อย อร่อย
อ้าวโหบรรยากาศแม่ง
หาเพื่อนมามา
ไม่ได้เลย
บรรยากาศเปลี่ยน
บรรยากาศไม่ได้เลยบรรยากาศไฮโซไฮโซวะ
นี่เลยนี่เลย นี่นี่
ฝนมันตกอ่ะ
นี่นี่
แป๊บนึงนะแป๊บ
เนื้อปลามันไม่มีรสชาติอะไรนะ
เอาเหรอ
แต่มันเนื้อมันดีแต่มันหวานกับส้มตำเพราะส้มตำมันหวาน
อืม ต้อนรับนิกกี้กลับมาแล้ว
ให้พี่หน่องลงมานั่งล่างดิ
อันนี้อ่ะอันนี้นี่นะ
ขัดสมาธิได้ไหม
เห็นไหม
อันนี้คืออันนี้เขาเคลียร์กันลงตัวแล้วจากที่ปรับความเข้าใจกัน
อืม
ฮะ
อืม
เขาเคลียร์กันลงตัวแล้ว
ไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
ใครเขาเคลียร์กัน
ยอดยอดที่พิมพ์ร้านค้างพี่หน่องก็ประมาณเจ็ดหลักอ่ะ
อืม เจ็ดล้าน
ต้องไม่ไม่เคลียร์กัน
ค่อยๆทยอยทยอยจ่าย
เขาไม่เคลียร์กัน
อืม อืม
ค่อยๆทยอยจ่ายเพื่อนนะ
อ่าเออ
จะได้นี่กัน
อืม
เออ
ไป อาชิมชิม
เฮ้ย
เนื้อมันดีนะ
เนื้อ
เอาจริงๆเนื้อปลาบู่เหมาะกับต้มยำมากกว่า
เนื้อมันดีนะ
เนื้อ
อืมเนื้อมันดี
เนื้อมันแบบแต่มันไม่ไม่รสชาติมันไม่มีนะแต่เนื้อมัน
เดี๋ยวนี้โลไหนไม่รู้ปลาบู่
เนื้อมันเนื้อมันอร่อยอ่ะนี่พิมพ์ร้านลองเนื้อนี่
เออลองกินดูพี่
โอ้โหไอ้ทิศเย็ก
อันนี้อร่อย
อะไรนะ
ไอทิศเย็ด
คำอะไรเนี่ย
เย็ดไง
คำอะไรเนี่ย
ว่าอยู่ทำไมมันหวานแท้
เมื่อก่อน
สรรหาคำอะไรมาด่า
เมื่อก่อนมันมีมุกอยู่
หืม
มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งในหมู่บ้านเขาเพิ่งสึกมา
เออ เออ
เขาจะเรียกเรียกทิศถูกไหม
อ่า
อืม
แล้วคราวเนี้ยชื่อเขาอะชื่อเล่นเขาอะเขาชื่อไอ้เย็ด
ฮะ
เออ
อืม
แล้วพอสึกเสร็จปุ๊บ
คนในที่ชื่อเย็ด
อ้าวชื่อเย็ดจริงๆสมเย็ด
สมเด็จ
แล้วพอสึกปุ๊บไปบ้านกำนันกำนันเป็นลูกสาว กำนันก็บอกว่า หนูเอ้ยมาปูเสือทิศเย็ดหน่อยแล้ว
อืม อืม
เรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย
ปูเสือเสร็จปั๊บแก้ผ้าหลังฉ่างเลย
นี่มันพี่สำราญปะเนี่ย
เอ้ยชื่อสมเย็ดปะเนี่ย
สมยอม
อื
ไม่ยอม
ม
เอา
หวานใช่ไหมส้มตำ
ก็พอดี
อยากรู้ต้องลอง
น้ำตาลสามก้อนเอง
พอดี
มา
สามก้อนอีกก้อนหนึ่งอยู่นี่นะหมดทันละลายนะ ต้องตำ
ไม่อันนี้เอาประกอบฉากเฉย
ต้องตำนะเดี๋ยว
ไม่อันนี้ผมว่าประกอบฉากเฉยผมเพิ่งหยิบออกมา
อืมอืมอืม
หวานใช่ไหม
นี่ตำไทยในอุดมคติ
อืม
เผ็ดหวาน
ไม่ใช่ตำไทย
นี่ตำอะไร
ตำปลาร้า
ว้า
แต่ไม่หวาน
หวานแท้วะ
ปูปลาร้า
หวานเชฟ
อุตส่าห์วันนี้พิเศษ อลังการเวอร์วังเอาปูมาใส่
ไป
กลิ่นปลาร้าหายไปเลย
โอ้โห
ไปตำอย่างเงี้ยให้ลูกค้ากินอ่ะแต่สั่งตำปูปลาร้าตำนี้เขาเขาด่านะ
กรี๊ดกรี๊ดเลยนะเขาด่าเลยนะ
เขาด่าหัวเลย
ผมว่ามันอยู่ที่คนชอบอ่ะ
เหรอ
ไม่
อยู่ที่
ปกติ
บางคนก็ชอบกินนะ
คนกินปลาร้าเขาชอบเค็มเปรี้ยว
อืมส่วนใหญ่จะชอบเค็มถ้าอีสานแท้จะกินเค็มเยอะ
อืม เออ
อืม
เค็มหนักๆอ่ะ
จริงนะแบบ ไอไปซื้อส้มตำเนี่ยแทบทุกร้านเลยนะ
อืมอืม
เค็มเนี่ยมาอันดับแรกเลย
แต่ถ้าแต่ถ้ากรุงเทพหน่อยเขาจะออกหวานอืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่อะรสชาติอาหารอีสานกรุงเทพอะมันจะหวานหวานติดทุกเมนูเลย
ออกหวาน แต่ถ้าคนอีสานจริงอ่ะเนี่ยหนักเค็มเค็มแบบเค็มโคตรอ่ะ
อืมโอ้โห
อืม
บางทีแต่ก่อนผมผม ผมไปสั่งกันนะผมผมจะบอกเขาว่า
พี่คนจังหวัดอะไรนะ
เผ็ดสุรินทร์
เฮ้ย
เผ็ด
คนอีสานเหรอ
เปรี้ยว
กูตกใจเลยเนี่ย
เปรี้ยวเผ็ด
ลืมไปแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาจะสั่งไม่ใส่น้ำตาล
อืมนั่นแหละ
ปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อไม่ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
เออ
ได้
มันไม่กลมกล่อมเลยใช่ไหมน้ำตาล
ไม่เขาเน้นเน้นเค็มแล้วก็นัวชูรสไปเลยไง
อ๋อลืมลืม
บางทีมันใส่มันใส่หน่อยเดียวน้ำตาลไม่ได้ใส่เยอะไง
อืมอืมอืม
บางทีถ้าแบบ
อืม
ผมก็ใส่หน่อยเดียวสามก้อน
บ้านบ้านมึงเลย
จ้ะ
สามก้อนนี่ตัวนี้ เขาใส่แค่ก้อนเดียวหันแหละมึงใส่สามก้อน
อ๋อโอเคโอเค แต่ปลาเนื้อดีนะ
อืม
เนื้อขาวจ้วเป็นไงบ้างช่วงนี้มีความสุขไหม
อ๋อ happy
happy ไหม
happy life เลย
อืม
ช่วงนี้เขาทำนี้อยู่นะไปกดสมัครของเขาได้
อะไรอ่ะ
สมาชิก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนกินกินยาเกากันเดือนเดือนละประมาณสองแผง
เปิดอะไร
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินละ
เอาเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
อืม
ใครวะ
เอาอยู่ดีมันหายเหรอ <laughs> มันหายเลย
เขาเลิกถ่ายกับมึงแล้วแหละพี่
เฮ้ยมีผลนะ
อ๋อ
มีผลเพราะบางอย่างมันรสจัด
ใช่บางอย่างบางเมนูมีผล
อ๋อ
อืม
อย่างวันนั้นเจอเครื่องในไก่เข้าไปเป็นไงล่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหดุ้งเลยตื่นเช้ามา
โหอันนั้นมึงชอบเองด้วย กินเยอะเลย
<laughs> เยอะ อร่อยอ๋อตอนนั้นนึ่งดีใช่ไหมอุ้ยอร่อยไงไม่มีไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยโอ้โห
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อร่อย อร่อยไปสิ
เห็นเห็นเห็นพี่สำราญชอบดูบอลกับพี่หน่องพี่เชียร์ทีมอะไรนะ
ผีเด็กผี
อ๋อทีมอะไร
ออกเพื่อ
<laughs> รอเล่นรอเล่นแมนยูใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่หน่องก็แมนยูใช่ไหม
มึงเห็นไหมเนี่ยกินปลากูไม่มีน้ำจิ้มเพราะอะไร
ไม่มีถ้วย
เพราะกูไม่มีถ้วย
เออ
กูไม่มีน้ำจิ้มเฮ้ยใครเบิ้ลเราวะ
เออเดี๋ยวเว้ยเด็กผีสิงนะเว้ย
เออก็
แบงเบิ้ลรถ
เสียงมากเบื่อมันมากจริง
<laughs> ไอ้นี่ เด็กไอ้แมนยูเนี่ยพี่เชียร์ตั้งแต่ยุคไหน อายุเท่าไหร่
เอริก
ฮะ
เอริกคันโตนา
โอ้รู้จักคันโตน่าด้วย เฮ้ย
ใครล่ะ
เก่งว่ะ
ยุค top form แล้ว
ดูตั้งแต่คันโตน่าเลยเหรอ
เก้าห้าถึงเก้าเก้า
คันโตน่าหน้าตาไงคันโตน่าหน้าตาไง
top top form แล้ว
เขาตามเหมือนฝรั่ง
ไอ้เหี้ยเอาซะเอาซะยากเลย
กว้างจัง
เอาเจาะจงหน่อย
อืม
คันโตน่าเป็นไงทรงผม
ส่วนมากเขาจะผมลองทรงสั้น
ใช่ป่ะเขาจะกินเฮดไม่ใช่เหรอ
คือเราทรงสั้น
เขาตัดรองทรงไม่ได้ว้าวเขาเยอะว้าวบนหัวเขาเยอะ
อืม มันสั้นแบบเบอร์หนึ่งไง
เล่นเล่นกองอะไรคันโตน่า
หลัง
คุยไม่ใช่ แกล้งให้ไหมจึงรู้
มันตอนก่อนเขาไม่ฮาเลย
อืมใช่ไหม
แต่แต่ก่อนที่ชอบเพราะว่ามันมีแต่ตัวแบบ เด่นๆนั้นแต่ก่อนอ่ะ
สมัยก่อนเก่ง
อืมแล้วแมนยูแต่ก่อนโอ้โหสุดสุดสุดตีนอ่ะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห
โอเว่นเป็นไงโอเว่นเป็นไง
โอ้โห โอเว่น
ไมเคิลโอเว่นเป็นไงบ้าง
ไมเคิลโอเว่นเหรอโอ้ไมเคิลโอเว่นกว่าจะกลับมาก็
อืม
ไปไหนอยู่ลิเวอร์พูลไปเรอัลมาดริดแล้วกลับมาตายแมนยู
โอเว่นเนี่ยช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ย
อืม
กลับมาอยู่แมนยูเนี่ยแทบจะไม่มีตัวตน
เอาไปอยู่ลิเวอร์พูลไปอยู่แมนยูอีกที
อืม
เขาเขาโดดเด่นในลิเวอร์พูลไง
อืม
แล้วเขาก็กลับมาแมนยู
ไอ้อย่างอย่างพี่หน่องก็เชียร์แมนยูเชียร์ตั้งแต่ยุคไหน
ใช่
ก็น่าจะเป็นยุคเดียวกันนี่แหละยุคคันโตนา
เหรอ
ยุคนั้นสนามหนังสือสยามกีฬาเนี่ยรายวันใช่ไหมที่เป็นหนังสือพิมพ์อ่ะ
อืม
เปิดมาหน้ากลางเนี่ย
โอ้โห
ยังไงก็มีแต่รูปแมนยู
ถูกต้อง
ต้องมีรูปผู้เล่นแมนยู
มันยิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่แต่ยุค
โอ้
และ
นั้นผมดูไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันมาดูบอลอีกทีก็ชอบเชลซีเลย
ยุคนั้นโอน่าจะ
อ๋อ
โอ้น่าจะถอยจากเราแบบรวมสิบปีนะ
โอโอมาทัน
สมัยก่อนไม่ได้ดู
โอมาทันรุ่นไหนมาทัน
มัน
ไม่ไม่ผมดูทีก็คือมูรินโญ่มาครั้งแรกได้แชมป์เลยเชลซี
โอน่าจะยุคดอกบา
โอ้
ด็อกบาร์ด็อกบาร์
แล้วแหละ
อ๋อ
ยุคดอกบาแล้วแหละ
โอ้
เพราะถ้าเกิดเด็กแมนยูเมื่อก่อนนี่มัน โห ดูอย่างนายประตูเนี่ย ปีเตอร์ชไมเคิล
อืมหืม
ไม่อยากจะคุย
ไม่ค่อยได้ดูปีเตอร์ไมเคิลผมดูก็ฟานเดอร์ซาร์เลย
เคยเคยเห็นประตูที่ส่งส่ง assist จากหน้าโกตัวเองอ่ะลูกเดียวแล้วเพื่อนยิงเลยปะชไมเคิล แล้วไม่ได้เตะด้วยทุ่ม
เหรอโอ้ไกล
เอาง่ายๆพรีเมียร์ลีกยุคนั้นน่ะมีแต่นายประตูโหดๆแมนยูนี่มีชไมเคิล
อืม
อาร์เซนอลมีอะไรเดวิดซีแมนไหม
ใช่ใช่ใช่
อย่า อย่าไปคุยเยอะเดี๋ยวนี้เป็นอดีตละ
วะ
โดนพม่ายิงอยู่เลยอาเซียนอ่ะ
อดีตสวยงามเสมอไอสัตว์โอนาน่าไอ้เหี้ย
โดนกองกองหน้าพม่ายิง
เซ็งเลย
อาเซียน
เจอทีมอาเซียนรวมรวมรวมซ้อมได้สามวันไอสัตว์ถล่มซะ
โอ้แม่งแซวตายเลย
เอามาทำไมมาม่าน่ะ เอามาเอามาทำเอามาทำแปะอะไรไม่ขายไม่ขายทิ้งโละทิ้งไปเถอะ
แล้วลง แล้วลงตัวจริงด้วยนะไอ้พวกแมนยูอ่ะ
โธ่
เฮ้ยเขานักบอลคอนเทนต์
โอ้โหคอนเทนต์คอนเทนต์แล้วเป็นไงคอนเทนต์มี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 ที่ใส่น้ำน้ำพริกไหมล่ะก็ไม่มี ปีนี้
เห็นหน้าโอนาน่า
ไม่เอาอะไรเลย
เห็นหน้าโอนาน่าคิดถึงไอ้เนี่ยโรมันเพียส
อ๋อนักแสดงตลกเหรอ
อืมโรมันเพียสในเดอะฟาสอะ
อ๋อใช่ไงเขาเป็นนักแสดงตลกอ่ะ
ยิ้ม ยิ้มฟันใสอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยิงแมตช์แมตช์ชิงนะเอาตัวสำรองลงเล่นจะดีกว่าอีก
โอ้
โอ้ถูก
เออเราไม่น่าพลาดนะ
ขี่เอาขี่ขี่รถไปครับไปส่งของในโรงงาน
อืม
ขากลับออกมา เฮ้ยเฮียป้ายอะไรแดงๆว่าแฟนไว้ไอ้มองไปไอ้สัตว์ลิเวอร์พูลโอ้โห
ลิเวอร์พูลใช่ไหม ฉลองแชมป์ใช่ไหม
นี่ไม่ฉีกอ่ะวิ่งเราฉีกอ่ะ
จะแล้วอืม
ก็เขานี่แหละไอ้ที่ขับรถชนในหมู่แฟนบอลอ่ะ
อืม
เมื่อวานถ่ายงานถ่ายงานเสร็จปุ๊บนั่งนั่งเล่นอยู่เนี่ย โทรศัพท์เข้ามาเบอร์แปลกๆฮัลโหลครับพี่หน่องปะครับอ๋อใช่ครับเราก็ไม่รู้ว่าใครเว้ย
อืม
พี่ทำอะไรอยู่พี่อ๋อทำทำงานอยู่
เอฟซีเลย
แล้วก็ยิงมาคำถามที่สามพี่ทำไมมันอยู่กากจัง แล้วก็หัวเราะแล้วก็วางแล้วก็วางไป
เสียงเด็กเหรอ เด็กไหม
ไม่เด็กเอาไว้รุ่น
เหรอ
ยุคตกต่ำจริง
แสบจริง
ปีหน้าฤดูกาลหน้าซัมเมอร์เราจะกลับมาใหม่
ตกชั้นไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> อ่อน
แหมเพลินเหลือเกิน
หมดแล้วเนี่ยผลมา
ปวดหัวกับรถมากเลยบ้านเนี่ย
อ่ะฝนหยุดเหรอ
หยุดตกพอดี
อืมตกพอดี
ใช่
ไปพี่น้องวันนี้ก็ ขอบคุณนิงกี้มากๆที่
ครับ
มาชวนคุยเล่าเรื่องฟุตบอลนิดนึง
เดี๋ยวยอดตามไปเก็บทีหลังนะ
อ่าโอเคได้เลย
ส่งส่งไปเสร็จตามเก็บไปเลย
ได้ได้ได้
ปลาบูเนี่ย
ส่งไปที่บริษัทเขาเลยนะ
คันพี่น้อง เอฟ ซี บ่เคยกินลองลองสรรหามากินได้เพื่อเพราะว่าเนื้อมันนี่จังสีเด้ออืมเอาไปนี่
เนื้อดี
คาวไหม
ก็ได้เอาไปต้ม
ไม่ข่าวเลย
ต้มแซ่บเอาไปต้มยำก็ได้น่าสิโอเค
ไม่ข่าวหวาน
แต่รสชาติส้มตำอ่ะ คนเกลียดกูแน่เลยถ้าตำให้เขากินรสชาติเนี่ย
ก็ก็ได้ได้อร่อย
เอ้ยแต่คนแต่คนกรุงเทพอะกินรสชาตินี้
อร่อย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 ถือว่าอร่อยอร่อยอร่อย
อืมอืม
ตำ
อยู่
ไม่เชื่อลองสั่งลองสุ่มสั่งในในแอปดิตำปูปลาร้าเอาร้านในกรุงเทพอะคุณจะได้แบบปลาร้าหวานหวานเค็มๆมา
หวานเลยเจี๊ยบ หวานจุ๊บ
หารสชาตินี้ไม่มีไม่เจอ
รสชาติอย่างนี้เลยหวานหวานมากอย่างนี้เลยเออ
เอาเหรอ ไปพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็ไม่มีอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มาบอ
โคตรมักเย
เย้
้